บรรยากาศยามเย็นครับ อยู่หน้าโรงแรมเฉวงการ์เด้นบีชนะครับ หาดเฉวง แดดร่มลมตกคนเยอะแยะเลย นักท่องเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ อากาศไม่ร้อน เย็นสบายๆ ท้องฟ้ากับท้องทะเลสีเดียวกันเลย สวยงามยามเย็นเลยครับตอนนี้ ทุกคนก็มาเล่นน้ำ อาบแดด หาดทรายสายลมและแสงแดด สุดยอดเลยครับ สวยงาม สวยงามสุดๆครับ บรรยากาศดีด้วย ก็ต่างชาติโอ้ชอบอาบแดดมากเลย อยู่ตรงพื้นทรายนะครับ หน้าหาดเยอะแยะ สวยงามยามเย็นนะครับ สวยงามยามเย็น